สวัสดีครับผมอาจารย์เปิ้ลวันนี้เราจะมาต่อกันในเรื่องของการสอนชัยภูมินำโชคดึงพลังบ้าน8ดึงพลัง8ทิศเข้ามาสู่ความมั่งคั่งเรามาเรียนรู้ครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยลมกับน้ำไปแล้วแล้วเราก็ได้รู้เรื่องของสาขาวิชาฮวงจุ้ยซึ่งแตกออกเป็นสาขาเอกเทศก็คือในชัยภูมิสาขาใหญ่ๆในเรื่องของพลังทิศทางนี้แบ่งเป็น2สาขาคือสาขาสายของวิชาสาหะซึ่งสาหะนั้นก็จะแยกเป็นสาหะซีเก๊กนี่คือ1สายส่วนสายที่2ในเรื่องของพลังทิศทางก็คือในเรื่องของวิชาสายสำงวงก็จะแบ่งเป็น64ขวแล้วก็64ขวแล้วก็วิชาดาว9ยุคซึ่งในคลิปที่แล้วใน EP 2 อาจารย์ได้พูดไปแล้ววันนี้เราจะมาต่อ EP 3 เราจะมาต่อในเรื่องไม่ว่าจะสายฮวงจุ้ยในโลกนี้ไม่ว่าจะสายเล็กหรือสายใหญ่หรือไม่ว่าสายไหนก็ตามจะหนีไม่พ้นใน4สิ่งนี้แน่นอนซึ่ง4สิ่งนี้มีรายละเอียดอะไรบ้างหรือเขาเรียกว่าฟ้าคนดินในการจัดฮวงจุ้ยเราจะต้องรู้ถึงเรื่องฟ้าคนดินเรามาดู4สาขาที่ทุกคนจะต้องจัดเมื่อครบ4สาขานี้แล้วก็จะเห็นผลในการจัดชัยภูมินำโชคและในการดึงพลัง8ทิศมาสู่ความมั่งคั่งได้เรามาดูสาขาแรกสาขาที่1ไม่ว่าทั่วโลกเลยต้องใช้คือในเรื่องของชัยภูมิซึ่งอาจารย์ได้เกริ่นนำไปแล้วชัยภูมินั้นมีชัยภูมิภายนอกชัยภูมิภายในและชัยภูมิสภาพแวดล้อมและรูปลักษณ์และรูปทรงของพื้นดินนั้นเขาเรียกว่าชัยภูมิส่วนที่2ในเรื่องของพลังทิศทางพลังทิศทางนั้นก็จะแบ่งเป็น2สาขาคือพลังทิศทางนั้นสามารถแบ่งเป็น1สายพลังทิศทางในเรื่องของในการจัดสายสาหะก็คือสายพลังทิศทางของใช้ของสาหะสีเก๊กหรือส่วนที่2สายพลังของสำงวงสายพลังสำงวงนี่ก็จะแบ่งเป็นอีก2ข้อก็คือวิชา64ควยหรือวิชาดาวต่อไปก็คือวิชาดาว9ยุคซึ่งในเรื่องของสายพลังทิศทางนี้ไม่หนี2สายนี้แน่นอนบางวิชาอาจจะแตกไปเป็นบ้าน8ทิศบ้านปาน8หรือวิชาที่เรียกไปทุกวันนี้ในท้องตลาดทั่วมากหรือทั่วไปก็เป็นในเรื่องของพลังทิศทางมากกว่า ส่วนที่3อีกวิชาหนึ่งอีกส่วนหนึ่งที่หนีไม่พ้นเลยคือดวงจีน ดวงจีนนี่เปรียบเสมือนชะตาชีวิตของเราจังหวะชีวิตวัยจรชีวิตเข้ามาดีร้ายแต่ละปีเป็นยังไงแต่ละเดือนเป็นยังไงในรอบ10ปีเป็นยังไงอันนี้คืออีกสาขาหนึ่งคือวิชาดวงจีนส่วนอีกอย่างหนึ่งคือสำคัญมากก็คือในเรื่องของฤกษ์ยามฤกษ์ยามนั้นสำคัญจริงๆฤกษ์ยามนั้นเป็นตัวคูณตัวเพิ่มฤกษ์ยามนั้นเป็นการในการทำแล้วให้เกิดผลในฮวงจุ้ยได้เร็วขึ้นและไวขึ้นซึ่งสรุปแล้วมีอยู่4ข้อซึ่งไม่ว่าจะสาขาไหนก็ตามจะต้องมีพื้นฐานหลัก4ข้อนี้หรือในการจัดฮวงจุ้ยจะต้องจัด4ข้อนี้ซึ่งหนีไม่พ้นแน่นอนคือ1อาจารย์ท่านนั้นหรือคนจัดจุ้ยนั้นจะต้องจัด1ใช้มีดูในเรื่องของชัยภูมิ2ดูในเรื่องของพลังทิศทาง3ดูในเรื่องของดวงจีน4ดูในเรื่องของฤกษ์ยามในการจัดซึ่งจะแบ่งเป็นออกเป็นฟ้าคนดิน ฟ้าคืออะไรฟ้าคือดวงจีนที่ถูกกำหนดด้วยชะตาชีวิตตั้งแต่แรกเกิดจนลมหายใจเข้ามาแล้วอยู่ในตำแหน่งฟ้าส่วนฤกษ์ยามนั้นเป็นการกำหนดเวลาเข้าไปในการกระตุ้นหรือเสริมนั้นให้เห็นผลดีขึ้นฟ้าส่วนในเรื่องคนนั้นก็คือดวงจีนชะตาชีวิตพฤติกรรมการกระทำของเราการเรียนรู้การศึกษาหรือการ ลงมือปฏิบัติเขาเรียกว่าคนส่วนในเรื่องของดินนั้นก็หมายถึงการจัดฮวงจุ้ยจัดเคหสถานจัดชัยภูมิจัดบ้านรูปทรงตกแต่งบ้านกระตุ้นบ้านเขาเรียกว่าทั้งหมดนี้สี่สาขานี้รวมกันเป็นฟ้าคนดินหวังว่าคงจะได้ความรู้ในเรื่องของฟ้าคนดินหรือแบ่งเป็นสีสายที่ทุกคนต้องจัดแล้วเรียนด้านนี้มาซึ่งอาจารย์จะได้ทำการถ่ายทอดและสอนให้ในเรื่องของชัยภูมิและเรื่องของทิศทางส่วนเรื่องดวงจีนและฤกษ์ยามนั้นก็ขอให้ทุกคนติดตามในการดูดวงจีนกับอาจารย์หรือสอบถามได้ในเรื่องของธาตุของจีนหรือในเรื่องของฤกษ์ยามเพราะในการสอนครั้งนี้ดวงจีนกับฤกษ์ยามค่อนข้างที่จะละเอียดและใช้เวลาส่วนฤกษ์ยามนั้นเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งซึ่งตรงนี้อาจารย์อาจต้องพวกเราต้องอาศัยในการดูดวงจีนกับฤกษ์ยามกับสินแสท่านอื่นหรือกับอาจารย์ไปก่อนส่วนที่เราจัดที่อาจารย์สอน2ข้อนี้เห็นผลแน่นอนในเรื่องของชัยภูมินำโชคและดึงพลัง8ทิศเข้ามากระตุ้นเสริมได้หวังว่าคงได้ความรู้ใน episode 3นี้ในเรื่องของ สิ่งสำคัญไม่พ้น4หัวข้อนี้ไม่ว่าจะสินแสท่านไหนก็ตามต้องจัดฮวงจุ้ยด้วย4หัวข้อนี้ถึงจะเห็นผล วันนี้ผมขอยุติการเรียนสอนเท่านี้สวัสดีครับผมอาจารย์เปิ้ล